สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผม เบน พีรวัสนะครับ กับช่อง Weerawat Home Record นะครับ วันนี้จะมาสอน cover เพลงจาก backing track นะครับ อุปกรณ์ที่จะใช้วันนี้มีไมค์หนึ่งตัว โน้ตบุ๊กหนึ่งตัว สำหรับสายไมค์ผมจะใช้ตัวแปลงสัญญาณนะครับ เพื่อเสียบเข้าไปในช่อง Import ของคอมพิวเตอร์นะครับ วันนี้จะมาสอน mix เสียงร้องนะครับ วิธีทำนะครับ อันดับแรกเปิด Cubase ห้า ขึ้นมานะครับ ให้ไปตรงที่ไฟล์ คลิก New Project สำหรับไฟล์ที่จะไว้ผมจะสร้างโฟลเดอร์มาเป็น EP สอง ละกันนะครับ อ้าว คลิก Create ทีนี้เราจะ Import Backing Track เข้ามานะครับสำหรับไฟล์ที่จะ Backing Track เข้ามา ผมจะเอาเพลงศิลปินในสังกัดละกันนะครับ อยู่ใน EP สอง เพลงแคว้นเวียงแหงของพี่นิกรสายพึ่งนะครับ เราได้ backing track มาแล้วนะครับ ลองฟังดู เราได้ backing track แล้วนะครับ สิ่งที่เราจะสร้างต่อไปนะครับ คลิกขวาตรงว่างๆ add audio track เพื่อสร้างอัดเสียงร้องนะครับ คลิกปุ๊บ ทีนี้เราจะมาอัดเสียงร้องกันนะครับ คลิกตรงตัวอัดนะครับ สุดแดนไกลเราไปเที่ยวเมืองเวียงหาง น้ำแตงไหลเรือน้ำตกมหาดเย็นบาดใจ พระธาตุแสนไหกราบไหว้ปัดเป่าราคี อำนาจที่มีแผ่ไปกว้างใหญ่ไพศาล เอาแค่นี้ละกันนะครับสำหรับเป็น guideline ในการสอนนะครับ ทีนี้เราจะมา mix เสียงร้องกันนะครับ ว่า mix ยังไงนะครับ ให้ทุกคนไปคลิกตรงที่เราอัดนะครับ แล้วกดแป้นพิมพ์ตัว P แล้วให้ย้อนนะครับ กดโซโล่ตรงเสียงนะครับ ตอนตอนแรกเราจะไม่ใส่เอฟเฟกต์เราลองฟังก่อนนะครับ สุดแดนไกลเราไปเที่ยวเมืองเวียงหาง น้ำแตงไหลเรือน้ำตกมหาดเย็นบาดใจ พระธาตุแสนหาเสียงที่เราฟังมันจะเป็นเสียงที่ยังไม่มีมิตินะครับ จะเป็นเสียงทื่อๆนะครับ ทีนี้เราจะมา mix เสียงให้มันดูมิตินะครับ ปลั๊กอินแรกที่จะใช้นะครับ ผมจะใช้ Voice อี คิว Pro นะครับ เลือกตรง Default ให้เป็น Male Soft นะครับ Male ก็คือผู้ชาย ถ้าเป็นเสียงผู้หญิงก็ให้เลือก Female Soft นะครับ ทีนี้ผมเป็นผู้ชายนะครับ เลือกเสียงผู้ชาย เอาเราลองมาฟังกันนะครับ
กราบไหว้ปัดเป่าราคี อำนาจที่มีแผ่ไป
นี่คือเสียงที่ยังไม่ได้ใช้เอฟเฟกต์นะครับ
กว้างใหญ่ไพศา ล
ตัวที่สองที่ผมจะใช้นะครับ ตัวที่สองก็คือ Felix ที ดี เอส นะครับ ตรง Dynamic นะครับ ก็จะเลื่อนไป ประมาณนี้ ประมาณ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ Saturation นะครับ อ้าว เลื่อนไปประมาณนี้ เอาเราลองฟังดู
สุดแดนไกลเราไปเที่ยวเมืองเวียงหาง
เสียงมันก็จะเริ่มอิ่มตัวขึ้นนะครับปลั๊กอินที่สามที่ผมจะใช้นะครับ
น้ำแตงไหลเรือ
ก็คือ เอ็ม เอส ที นะครับ เอ็ม เอส ที ก็คงไม่ต้องไปปรับอะไรแล้วนะครับ ลองฟังดู
น้ำตกมหาดเย็นบาดใจ
ลองไม่ใส่นะครับ
พระธาตุแสนไห กราบไหว้ปัดเป่าราคี
ปลั๊กอินตัวที่สี่นะครับ สิ่งที่ขาดไม่ได้ในการร้องก็คือ Reverb นะครับ ในที่นี้ผมจะเลือก Reverb เป็น Reverb Roomwork เอส อี นะครับ ผมจะเลือกตรง รอสักครู่นะครับ หาตรงที่เป็น Voice นะครับ เลือกเป็น Smooth Voice Room นะครับ ลองลองฟังเสียงดูนะ
สุดแดนไกล
ชอบชอบแบบไหนก็เอาประมาณนั้นนะครับ
เราไปเที่ยวเมืองเวียงหาง
ผม Reverb ผมจะไม่ค่อยใส่เยอะนะครับ
น้ำแตงไหลเรือน้ำตกมหาดเย็นบาดใจ
จะเน้นเสียงธรรมชาติ ผมจะใส่ประมาณห้านะครับ
พระธาตุแสนไห กราบไหว้ปัดเป่าราคี อำนาจที่มีแผ่ไปกว้างใหญ่ไพศา
ที่ขาดไม่ได้นะครับ
ล
Reverb แล้วก็มี Delay นะครับ
สุดแดนไกลเราไปเที่ยวเมืองเวียงหาง
Delay ผมจะเลือกใช้ Mono Delay นะครับ
น้ำ แตงไหลเรือน้ำตกน้ำหาดเย็นบาดใจหาดเย็นบาดใจ
ตรงนี้จะเลือกเป็น รอสักครู่นะครับ
พระธาตุแสนไหราคี
รอรอโหลดสักครู่นะครับ
ราคี
จะเลือกเป็น Sweet
อำนาจที่มีไพศา
Vocal Delay นะครับ
ล ใหญ่ไพศา สุดแดนไกลเราไปเที่ยวเมืองเวียงแหงเราไปเที่ยวเมืองเวียงแหง
Delay ก็จะใส่พอประมาณนะครับ ประมาณสักสิบลองดูนะครับ
น้ำตกมหาดเย็นบาดใจ พระธาตุแสนไห กราบไหว้ปัดเป่าราคี
ยังยังโอเวอร์เกินอยู่นะครับ ลดเหลือประมาณห้านะครับ
อำนาจที่มีแผ่ไปกว้างใหญ่ไพศาล สุดแดนไกล
ก็ก็ยังเยอะอยู่นะครับประมาณสามละกัน
เราไปเที่ยวเมืองเวียงแหง น้ำแตงไหลเรือน้ำตกมหาดเย็นบาดใจ พระธาตุแสนไห
ทีนี้เราได้เสียงมันอาจจะดูอิ่มตัวแล้วนะครับ แต่มิติมันยังขาดอยู่นะครับ ตรงนี้เราจะสร้าง เอฟ เอ็กซ์ Channel ขึ้นมานะครับ คลิกขวาตรงว่างๆนะครับ ไปตรง Add เอฟ เอ็กซ์ Channel Tag นะครับ Effect ตรงนี้ ให้เลือกอันแรกนะครับ Voice อี คิว Pro นะครับ ให้เลือกเหมือนเดิมนะครับ Male Soft นะครับ เสียงผู้ชายนะครับ Male Soft
ที่มีแผ่ไปกว้างใหญ่ไพศาล
ทีนี้เราจะมาสร้าง เอฟ เอ็กซ์ Channel ตรงนี้นะครับ
สุดแดนไกล เราไปเที่ยวเมืองเวียงแหง
คลิกขวา
น้ำแตงไหลเรือน้ำตกมหาดเย็นบาดใจ
คลิกขวาตรง คลิก ซ้ายนะครับคลิกซ้าย อันที่เราเลือกนะครับเอฟเอ็กซ์วัน
พระธาตุแสนไห กราบไหว้ปัดเป่าราคี
Voice อีคิว Pro นะครับ
อำนาจที่มีแผ่ไปกว้างใหญ่ไพศาล สุดแดนไกลเราไปเที่ยวเมืองเวียงแหง
เราจะเห็นได้นะครับว่าเสียงเริ่มจะมีมิตินะครับ
น้ำแตงไหลเรือน้ำตกมหาดเย็นบาดใจ
ลองลองฟังดูที่มีกับไม่มีนะครับ
พระธาตุแสนไห
อันนี้มีนะครับ
กราบไหว้ปัดเป่าราค
อันนี้ไม่มีนะครับ
ี อำนาจที่มีแผ่ไปกว้างใหญ่ไพศาล
ตัวที่สองสำหรับ เอฟ เอ็กซ์ Channel นะครับ
สุดแดนไกลเราไปเที่ยวเมืองเวียงแหง
ตัวที่สอง Add เอฟ
น้ำแตงไหลเรือน้ำตกมหาดเย็นบาดใจ
เอ็กซ์ Channel นะครับ อาจจะเยอะหน่อยนะครับสำหรับ
พระ ธาตุแสนไห
plug-in mix เสียงร้องนะครับ อันที่สองก็เป็น
กราบไหว้ปัดเป่าราค
Ferric
ี
ที ดีเอส
อำนาจที่มีแผ่ไป
ก็ปรับเหมือนเดิมนะครับ Dynamic ปรับนิดหน่อย Saturation ก็เยอะหน่อย ตรงนี้ก็คลิกเหมือนเดิมนะครับ คลิกซ้าย เอฟ เอ็กซ์ ทู Ferric ที อาร์ ดี นะครับ ลองฟังดูนะครับ
เวียงหาง น้ำแตงไหลเรือน้ำตกมหาดเย็นบาดใจ พระธาตุแสนไห กราบไหว้ปัดเป่าราคี
ทีนี้จะเริ่มได้ยินเสียง ซี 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 ซีนะครับ
อำนาจที่มีแผ่ไป
มันทำให้เสียงร้องมีมิติขึ้นนะครับ
กว้างใหญ่ไพ
ปลั๊กอินตัวสุดท้ายนะครับ
ไพ
ที่ผมจะใช้นะครับ เอฟ เอ็กซ์ นะครับ คลิกขวา เอฟ เอ็กซ์ Channel Add เอฟ เอ็กซ์ Channel Tag นะครับ ตัวที่สาม ตัวที่สามก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็เป็น เอ็ม เอส ที นะครับ โอเค ก็ไม่ได้ปรับอะไรนะครับ อ้าว คลิกเหมือนเดิมนะครับ คลิกซ้ายตรงนี้ เอฟ เอ็กซ์ สาม เอ็ม เอส ที นะครับ รอสักครู่นะครับ ใช้ปลั๊กอินเยอะคอมมันก็จะแหลกหน่อยๆนะครับ อ้าว ทีนี้ลองมาฟังเสียงกันนะครับ
ศาล สุดแดนไกล เราไปเที่ยวเมืองเวียงหาง น้ำแตงไหลเรือน้ำตกมหาดเย็นบาดใจ
ทีนี้เราจะมาเทียบนะครับระหว่างใช้ปลั๊กอินกับไม่ใช้ปลั๊กอินนะครับ
พระธาตุแสนไห
ตัวนี้ใช้ปลั๊กอินนะครับ
กราบไหว้ปัดเป่าราคี อำนาจที่มีแผ่ไปกว้างใหญ่ไพศาล
ตัวนี้ไม่ใช้ปลั๊กอินนะครับ เราจะรู้ว่ามิติกับความอิ่มตัวของเสียงมันจะต่างกันโดยสิ้นเชิงนะครับ
สุดแดนไกล เราไปเที่ยวเมืองเวียงหาง น้ำแตงไหลเรือน้ำเรือ
ทีนี้เราจะมา ฟังพร้อมดนตรีนะครับ ตรงโซโล่นะครับ คลิกโซโล่ออกนะครับ ให้มันดังหมดทุกเสียงทุก sound นะครับ
น้ำตกมหาดเย็นบาดใจ พระธาตุแสนไห
ปรับเสียงให้มันดังเบาเท่ากันนะครับ
กราบไหว้ปัดเป่าราคี อำนาจที่มีแผ่ไปกว้างใหญ่ไพศาล สุดแดนไกลเราไปเที่ยวเมืองเวียงหาง น้ำแตงไหลเรือน้ำเรือน้ำ
สำหรับมิกเสียงร้อง ก็มีแค่นี้นะครับ อี พี หน้านะครับ เดี๋ยวผมจะมาสอน mix Mastering นะครับ ในการ mix sound รวม เพื่อทำ master ของเพลงเรานะครับ โปรดติดตาม อี พี ต่อไปนะครับ และฝากติดตามช่อง Weerawat Home Record ของผม เบนพีรวัสด้วยนะครับ